กายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขอกล่าวประวัติครอบครัวนะครับ ชื่อบิดานายสมมาตรสุขรอดนะครับ และมีมารดาได้กินอยู่กับนายสมพงษ์ศรีสุรักษ์และมีบุตรธิดาร่วมกันหนึ่งคนนะครับ คือเด็กหญิง สุธีมนศรีสุรักษ์นะครับ หรือน้องใบหม่อนนั่นเอง นางสาวสุธาทิพย์สุขรอดนะครับ เป็นผู้ที่นิสัยดีเปี่ยมไปด้วยน้ำใจและความเมตตา กับหัวใจที่เป็นคอยรับรอง ไม่เรียกร้องโหยหวนคร่ำครวญใจ
สุธาทิพย์สุขรอดนะครับ ลำดับถัดไปจะขอให้ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน และขอกราบนิมนต์พระปรัตประจบนาถปุญโญ เป็นรูปพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลและเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ นะครับขึ้นมาไม่ต้องถอดรองเท้านะครับก็ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่สละเวลาอันมีค่า เดินทางมาร่วมฟังพระสวดพระอภิธรรมในตลอดทุกคืน และเดินทางมาให้กำลังใจกับทางคณะเจ้าภาพ ที่ได้สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ นะครับ การใด ก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ อ่า ค่ะ ค่ะ เอาไหมคะ กราบขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ หายใจช้าๆก่อนแล้วเดี๋ยวมันดีขึ้น หายใจช้าๆหายใจช้าๆหายใจช้าๆก่อนหายใจช้าๆหายใจช้าๆ
ค่อยๆค่อยๆค่อย
เอามันลงมาเอามันลงมาลงมาลงมาเอาลงมาเอามันลงมามา
ไม่ไปเลยไม่ยอม
ยายลูก ยายลูกยายลูก